ติดตามอัปเดตสภาพอากาศในวันนี้วันที่ 4 ธันวาคม 2568 ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นจะเริ่มมีสัญญาณฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจนถึงปานกลางจะแผ่ลงมาปกคลุมในค่ำคืนวันนี้เตรียมรับมือฝนฟ้าคะนองช่วงบ่ายจนถึงค่ำติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าวขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ติดตามอัปเดตสภาพอากาศในวันนี้วันที่ 4 ธันวาคม 2568 ช่วงเช้ามีอากาศเย็นช่วงกลางวันเริ่มมีอากาศร้อนอบอ้าวเป็นร้อนชื้นลมฝ่ายตะวันออกจะพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกด้านฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางช่วงประมาณวันที่ 8-9 ธันวาคมคาดว่าพายุนี้จะเหนี่ยวนำมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้และประเทศไทยในช่วงดังกล่าวอาจมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอีกครั้งประมาณวันที่ 10 ธันวาคมเป็นต้นไปบริเวณประเทศไทยเมื่อมีฝนฟ้าคะนองหลังจากนั้นจะมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดเตรียมรับมือและดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงก่อนกลางเดือนธันวาคมกลับมามีอากาศหนาวจัดอีกครั้ง ลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันนี้ในแต่ละภาคช่วงเช้าอาจมีหมอกบางอุณหภูมิยังอยู่ในเกณฑ์อากาศอบอุ่นอยู่ค่ะบริเวณภาคเหนือช่วงเช้าอากาศเย็นจนถึงหนาวมีหมอกบางในช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ 14-20 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 28-32 องศาเซลเซียสบนยอดดอยอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 5-15 องศาเซลเซียสลมตะวันออกจะพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นอุณหภูมิลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสและมีลมพัดแรงอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 17-22 องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ 28-32 องศาเซลเซียสบนยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 10-15 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นมีหมอกบางในช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 19-22 องศาเซลเซียสและสูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นมีหมอกบางในช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 31-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนบนของภาคอากาศเย็นมีหมอกบางในช่วงเช้าตอนล่างของภาคมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 20-24 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 31-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันอากาศจะเย็นในช่วงเช้ามีเมฆบางส่วนไม่ปรากฏกลุ่มฝนอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-23 องศาเซลเซียสและสูงสุดประมาณ 31-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเกิดหมอกบางในช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 33-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณประเทศไทยตั้งแต่ประมาณวันที่ 7 ธันวาคมเป็นต้นไประยะแรกจะมีฝนฟ้าคะนองหลังจากนั้นอุณหภูมิจะต่ำลงเรื่อยๆและมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดโดยเฉพาะตอนบนของไทยคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกซึ่งเป็นลมหนาวที่พัดพานำความหนาวเย็นจากเทือกเขาหิมาลัยจะแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนพี่น้องตอนบนของไทยดูแลสุขภาพกันด้วยด้วยความห่วงใยจากแมวสุขสันต์ทันข่าวตั้งแต่วันที่ 8 เป็นต้นไปเริ่มหนาวลงเรื่อยๆจนถึงประมาณวันที่ 17 ธันวาคมค่ะ ติดตามรายงานปริมาณน้ำสะสมอยู่ในเขื่อนของไทยเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้มีปริมาณน้ำในเกณฑ์สมดุลบริเวณประเทศไทยในปี 2569 มีแนวโน้มว่าจะเข้าสู่ภาวะเอลนิโญหรือความแห้งแล้งในปี 2568 น้ำสะสมอยู่ในเขื่อนอยู่ในเกณฑ์ดีและคาดว่าการบริหารจัดการน้ำในปี 2569 อาจจะไม่ขาดแคลนน้ำในแต่ละภาคค่ะบริเวณภาคเหนือเขื่อนกิ่วคอหมามีปริมาณน้ำสะสมถึง 116% เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน 106% เขื่อนแม่มอก 101% เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนอยู่ที่ 99% เขื่อนภูมิพล 99% เขื่อนกิ่วลม 98% เขื่อนสิริกิติ์ 98% เขื่อนแม่กวงอุดมธารา 97% ภาคเหนือมีปริมาณน้ำสะสมอยู่ที่ 99% 24,542 ล้านลูกบาศก์เมตรใช้การได้ประมาณ 72% 17,798 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีตัวเลขที่ดีไม่อยู่ในเกณฑ์น้ำน้อยแล้วค่ะเขื่อนจุฬาภรณ์มีปริมาณน้ำสะสม 99% เขื่อนห้วยหลวง 96% เขื่อนลำปาว 94% อุบลรัตน์ 93% เขื่อนสิรินธร 93% เขื่อนน้ำอูน 90% เขื่อนลำแซะ 84% เขื่อนน้ำพุง 81% เขื่อนลำพระเพิง 57% เขื่อนลำตะคอง 54% เขื่อนมูลบน 53% เขื่อนลำนางรอง 51% น้ำสะสมอยู่ที่ 89% โดยเฉลี่ย 7,459 ล้านลูกบาศก์เมตรใช้การได้ 69% 5,807 ล้านลูกบาศก์เมตร ส่วนภาคกลางนั้นจะแบ่งเป็นภาคกลางฝั่งตะวันตกซึ่งเป็นปริมาณน้ำในเขื่อนที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าค่ะภาคกลางเขื่อนทับเสลามี 100% เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ 94% เขื่อนกระเสียว 82% เขื่อนศรีนครินทร์ 90% เขื่อนวชิราลงกรณ์ 88% โดยเฉลี่ยภาคกลางน้ำที่ใช้ในการเกษตร 1,304 ล้านลูกบาศก์เมตร 92% ใช้การได้ 88% 1,244 ล้านลูกบาศก์เมตร ส่วนเขื่อนฝั่งตะวันตกของภาคกลางมีปริมาณน้ำสะสม 90% 23,822 ล้านลูกบาศก์เมตรใช้การได้ 40% คือ 10,545 ล้านลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกมีปริมาณน้ำสะสมในเขื่อนอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่า 50% เพียงเขื่อนเดียวคือเขื่อนคลองศรียัดเขื่อนหนองปลาไหลมี 101% เขื่อนขุนด่านปราการชล 98% เขื่อนนฤบดินทรจินดา 97% เขื่อนประแส 97% เขื่อนบางพระ 96% เขื่อนคลองศรียัดมีเพียง 35% โดยเฉลี่ยน้ำสะสมอยู่ในเขื่อน 1,219 ล้านลูกบาศก์เมตร 80% ใช้การได้ 74% 1,125 ล้านลูกบาศก์เมตรภาคใต้เขื่อนราชประภามีน้ำสะสม 80% เขื่อนแก่งกระจาน 76% เขื่อนบางลาง 64% เขื่อนปราณบุรี 52% ภาคใต้มีน้ำสะสมอยู่ในเขื่อน 6,186 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 75% ใช้การได้ 55% อยู่ที่ 4,476 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยเฉลี่ยทั่วประเทศน้ำสะสมเฉลี่ย 91% จำนวน 64,533 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 91% และใช้การได้โดยเฉลี่ย 58% 40,994 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะพี่น้องเกษตรกรในปี 2569 จะมีปริมาณน้ำสะสมในการอุปโภคบริโภคและทางการเกษตรด้วยค่ะ ติดตามอัปเดตคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพื้นที่ใดเป็นสีม่วงจนถึงสีเหลืองสีขาวบริเวณดังกล่าวอากาศหนาวจัดขณะนี้คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้าสู่มหาสมุทรแปซิฟิกตอนบนประเทศญี่ปุ่นหนาวจัด และประเทศจีนตอนบน เช่นที่เมืองฮาร์บิน ประเทศรัสเซียจะมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัด ส่วนเทือกเขาหิมาลัยจะมีอากาศหนาวเย็น นำพาความหนาวเย็นด้วยลมฝ่ายตะวันตกหรือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก พัดผ่านบริเวณเนปาล บังกลาเทศ ประเทศเมียนมา สปป.ลาว เวียดนาม และประเทศจีน ส่วนประเทศไทย คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกระยะนี้ปกคลุมได้เพียงบางเบา บริเวณตอนบนของไทยคือเชียงราย เชียงใหม่ พะเยา น่าน ตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมเป็นต้นไปคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเริ่มเคลื่อนตัวต่ำลง ลมที่พัดตามเข็มนาฬิกาหรือแอนตี้ไซโคลนเป็นลักษณะของลมพัดตามเข็มนาฬิกา อากาศจะจมตัว ซึ่งนำพาความแห้งแล้งและหนาวเย็นจากบริเวณแผ่นดินลงมาปกคลุมประเทศไทย จึงทำให้ระยะนี้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จะมีอากาศเย็นเป็นส่วนใหญ่ ความชื้นค่อนข้างน้อย จะมีฝนเพียงฝนปล่อยเท่านั้น และคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะพัดต่ำลงมากที่สุดในช่วงประมาณวันที่ 14 ไปจนถึง 18 ธันวาคมค่ะ เหนืออีสานกลางตอนบนจะมีฝนเกิดขึ้นในระยะแรกหลังจากนั้นจะมีอากาศหนาวเย็น ฝนตกจากแนวปะทะอากาศมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกมีมวลอากาศเย็นและลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้ามาจึงทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นได้ในช่วงวันที่ 11 ธันวาคมเป็นต้นไปอากาศจะหนาวจนถึงหนาวจัด อุณหภูมิอาจอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นจนถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอาจอยู่ที่ประมาณ 11 ไปจนถึง 18 องศาเซลเซียส โดยเฉพาะตอนบนของไทยค่ะ ช่วงเช้าวันนี้บริเวณประเทศไทยจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวคือบริเวณจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ พะเยา น่าน อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 13 ไปจนถึง 17 องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศค่อนข้างอบอุ่น เริ่มมีลมหนาวพัดแรง วันนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 17 ไปจนถึง 22 องศาเซลเซียส ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกอากาศค่อนข้างอบอุ่น ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 24 ไปจนถึง 26 องศาเซลเซียส ช่วงกลางวันเริ่มมีอากาศร้อนอบอ้าวค่ะ ความชื้นจะพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยในวันนี้ ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำจะมีฝนเล็กน้อยในจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ เป็นฝนปล่อยตั้งแต่ประมาณ 16 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น เช่นที่อำเภอเดชอุดม นาจรวย บุญทริก น้ำยืน ทุ่งศรีอุดม จังหวัดศรีสะเกษ ศรีรัตนะ เบญจรักษ์ กันทรลักษ์ ขุนหาญ ไพรบึง พายุ น้ำเกลี้ยง จังหวัดสุรินทร์ อำเภอเมือง อำเภอปราสาท กาบเชิง พนมดงรัก จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ พลับพลาชัย ประโคนชัย นางรอง บ้านกรวด อำเภอปะคำ จังหวัดนครราชสีมา จะมีฝนปล่อยเกิดขึ้นที่คอนบุรี อำเภอเมือง หนองบุญมาก จักราช เฉลิมพระเกียรติ ในวันนี้เป็นฝนปล่อยได้เล็กน้อยค่ะ ส่วนภาคเหนือนั้นในวันนี้อากาศเย็นได้เล็กน้อย ไม่ปรากฏกลุ่มฝนในช่วงบ่ายจนถึงค่ำค่ะ บริเวณภาคกลางวันนี้อากาศอบอุ่นช่วงบ่ายจนถึงค่ำภาคกลางและภาคตะวันออกเริ่มมีความชื้นเข้ามาสะสมอาจมีฝนปล่อยได้เล็กน้อยที่พระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครสมุทรสาครสมุทรปราการสมุทรสงครามภาคตะวันออกช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนเล็กน้อยที่สระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดเป็นฝนปล่อยได้เท่านั้นค่ะฉะเชิงเทราช่วง 1 นาฬิกาอาจมีฝนที่อำเภอเมืองอำเภอบางปะกงแปลงยาวราชสารส่วนจังหวัดสระแก้วจะมีฝนช่วงเย็นจนถึงค่ำวัฒนานครคลองหาดอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดชลบุรีจะมีฝนที่พัทยาสัตหีบจังหวัดระยองปลวกแดงนิคมพัฒนาอำเภอเมืองระยองบ้านค่ายบ้านฉางมีฝนปล่อยเกิดขึ้นในวันนี้วันที่ 4 ธันวาคมส่วนวันที่ 5 ช่วงเช้าจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ในจังหวัดสระแก้วอำเภอตาพระยาอรัญญประเทศโคกสูงวัฒนานครอำเภอเมืองสระแก้วบุรีรัมย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนที่อำเภอนางรองพลับพลาชัยประโคนชัยละหารทรายบ้านกรวดจังหวัดสุรินทร์อำเภอปราสาทกาบเชิงสังขะบัวเชษจะมีฝนเกิดขึ้นส่วนจังหวัดสุรินทร์ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกบางแห่งจะเป็นฝนตกหนักสังขะกาบเชิงภูสิงห์ไพรบึงพายุศรีสะเกษปรางกู่จะมีฝนตกหนักในช่วงประมาณ 6 นาฬิกาของวันที่ 5 ค่ะ 5 ธันวาคมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกจะมีฝนเกิดขึ้นและพื้นที่ถัดไปในวันที่ 5 ช่วงบ่ายจนถึงค่ำภาคกลางในช่วงบ่ายจนถึงค่ำวันที่ 5 จะมีฝนตกหนักบางแห่งเช่นที่สัพพยาสรรคบุรีชัยนาทจังหวัดสิงห์บุรี ลพบุรีบ้านหมี่อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรีพระพุทธบาทแก่งคอยเฉลิมพระเกียรติจังหวัดพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีสุพรรณบุรีปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครสมุทรปราการราชบุรีจะมีฝนในวันที่ 5 ธันวาคมค่ะ ลักษณะของฝนในวันที่ 4-5 ธันวาคมจะเป็นฝนปล่อยตอนบนของไทยมีฝนได้เพียงเล็กน้อย ส่วนบริเวณภาคใต้ในวันที่ 4 ธันวาคมเริ่มมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยบ่ายวันนี้อาจมีฝนปล่อยที่สุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองบ้านนาสารบ้านนาเดิมพระแสงนครศรีธรรมราชสิชนท่าศาลานพิตำอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชทุ่งสงชะอวดจุฬาภรณ์ร่อนพิบูลจังหวัดตรังอำเภอเมืองตรังย่านตาขาวกันตังสิเกาจังหวัดพัทลุงควนขนุนอำเภอเมืองเขาชัยสนบางแก้วปากพยูน จังหวัดสงขลาอำเภอเมืองควนเนียงหาดใหญ่ นาทวีสะบ้าย้อยเทพาจังหวัดปัตตานีอำเภอเมืองยะรังมายอปานาเระสายบุรีไม้แก่น จังหวัดยะลาอำเภอเมืองอำเภอรามัน จังหวัดนราธิวาสอำเภอเมืองนราธิวาส ยี่งอบาเจาะ รือเสาะศรีสาคร วันนี้จะมีฝนในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ พังงาจะมีฝนที่ตะกั่วป่าอำเภอเมือง ท้ายเหมือง กระปง ทับปุด กระบี่อำเภอเมืองกระบี่ เขาพนม ลำทับ คลองท่อม และเกาะลันตา เตรียมรับมือวันนี้ช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ 4 เริ่มมีสัญญาณฝนเกิดขึ้นที่ภาคใต้แต่จะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ เข้าสู่วันที่ 5 ปริมาณฝนยังคงตกที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงเช้า ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนคือเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ขอให้พี่น้องทุกท่านเตรียมรับมือวันที่ 4 ไปจนถึงวันที่ 6 พืชผลทางการเกษตรอาจได้รับผลกระทบ มีฝนเกิดขึ้นกันเล็กน้อยค่ะ วันที่ 7 ธันวาคมมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจนถึงปานกลาง ปกคลุมบริเวณประเทศไทย ส่วนวันที่ 8 จะเริ่มมีอากาศเย็นลงมากกว่าเดิม พายุจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันที่ 8 ไปจนถึง 10 ธันวาคม เหนี่ยวนำมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย ช่วงวันที่ 10 ไปจนถึง 13 ธันวาคม มวลอากาศเย็นกำลังแรงจะแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 10 ไปจนถึง 13 มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ พี่น้องบริเวณตอนบนของไทยเหตุที่มีฝน เนื่องจากมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงกันอย่างต่อเนื่อง ความชื้นจากลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดพามาสะสม เมื่อมีอากาศหนาวเย็นจึงเกิดแนวปะทะอากาศ ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางช่วงค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ